ครับตัวนี้ก็จะเป็นเคสของลูกดอกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Ultra Dart Case นะครับ ของ PENPEN นะครับ ก็จะมีห้าสีให้เลือกนะครับ มีม่วงชมพูฟ้าใสเขียวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเคสสองชิ้นนะครับมันก็สามารถถอดออกจากกันได้นะครับสำหรับฟังก์ชันนี้ก็จะสำหรับเพิ่มความยาวของลูกดอกนะครับ เช่นถ้ามีลูกดอกที่ตัวมันยาวมากก็สามารถถอดมาได้นะครับ จะจะสังเกตเห็นได้ว่าด้านข้างเนี่ยครับจะเป็นรูปุ่มๆไว้นะครับ ด้านในก็จะเป็นรูปุ่มๆไว้นะครับ เพื่อที่จะให้มันรับกันนะครับ เวลาที่เราสอดใส่ปิดจะได้ดึงไม่ออกนะครับ แล้วก็หาอะไรมารัดสักนิดนึงนะครับ ก็จะทำให้มันแน่นขึ้นนะครับอ่าทีนี้ลองมาดูวิธีการใส่กันนะครับสำหรับตัวอุลตร้าของ PENPEN ตัวนี้นะครับเอ่อไอรูด้านในเนี่ยครับก็สามารถรับเอ่อเส้นผ่าศูนย์กลางของลูกดอกได้ถึงแปดถึงถึงเก้าเลยนะครับ เอ่อมิลลิเมตรนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ผมจะเอาตัวอย่างของ steel tip นะครับ เป็นหัวลูกดอก เหล็กนะครับ ลองมาใส่ดูนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าใส่ลงไปได้ง่าย ๆเลยนะครับ ตอนปิดนะครับ อ๋อมันจะติดติดหัวบนหน่อยตัวนี้มันยาวหน่อยนะครับไม่รู้ทำไมเลย ถอดมาก็เป็นอย่างนี้นะครับ ใช้งานง่ายครับ ตัวนี้ก็จะมีขอเกี่ยวมาให้เลยเลือกนะครับ จะติดกระเป๋าเลือกมุมติดได้เลยนะครับ มีมุมติดให้อยู่ด้านหลังก็มีนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ตัวนี้ก็สามารถ สั่งเข้าที่ใต้ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ นี่ครับ ก็สำหรับรุ่นที่มันเป็นดอกยาวหางยาวพิเศษอย่างนี้นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าตัวนี้มันจะยาวเกิน สิบห้า สิบห้าเซนติเมตรนะครับ เวลาจะใส่มันก็จะต้องถอยออกมานิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ใส่ได้ไม่ได้นะครับ เนี่ยมันจะสูงกว่ากันอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ ปิดไม่ได้นะครับ ติดนะครับ ดึงดึงลงมาก็ยังใส่ไม่ได้นะครับ มันมาติดปีกมันตรงเนี้ยครับ ตรงช่วงเนี้ยครับ มันเกินสิบเซนนะครับ มันเกินเก้ามิลนะครับ มันก็เลย มันก็เลยติดบ่า ติดบ่าตัวมันเองนะ มันลงได้ลึกสุดเท่านี้นะครับ ก็ยังแก้ปัญหาสำหรับตัวที่เอ่อ มีหางยาวเป็นพิเศษ ปีกยาวเป็นพิเศษอย่างเงี้ยยังไม่ได้นะ ก็เลยจะเหมาะกับปีกปกตินะครับ โอเค